อีกหนึ่ง พระเครื่องที่ ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกแน่นอนนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ พระสรรค์นั่งนะครับพระสรรค์นั่งซึ่ง ลักษณะก็จะเป็นตามที่เห็นในภาพก็คือ เป็นพระพุทธรูปนะครับปางมารวิชัยนั่งนะครับนั่งในฐาน แล้วก็ฐานนี้นะครับมีพิเศษก็คือจะมีขีด ลักษณะจะมีขีดมาทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้คือตำหนิ ในพิมพ์ของ พิมพ์นี้เลยนะครับ มวลสารที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นมวลสารที่เป็นพระกรุเก่านะครับที่แตกหัก ตามกรุสถูปต่างๆหลวงพ่อท่านก็รวบรวมพระกรุต่างๆที่แตกหักชำรุดเหล่านั้นนะครับ มาบดนะครับบดให้เป็นมวลสารนะครับมวลสารกับ ที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับดังนั้น ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ของพระหลวงพ่อกวย รุ่นนี้นะครับไม่ต้องห่วง เพราะอะไรครับเนื่องมาจาก2ปัจจัยก็คือมวลสาร มวลสารนี่ก็เป็นมวลสารเก่าจากพระกูละข้อที่1ข้อที่2ก็คือ อย่าลืมว่าหลวงพ่อกวยช่วงนั้นนะครับ ท่านกำลัง เป็นหนุ่มนะครับยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มยังมีเขาเรียกว่า ไฟแรงนะร้อนวิชา ดังนั้นนะครับดังนั้นท่านก็เลยประจุนะครับประจุ เวทมนต์ที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเนี่ยเข้าไปในองค์พระนะครับซึ่งความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นั้น ไม่ต้องห่วงครับหากใครศรัทธาในหลวงพ่อกวยแล้วก็ ผมว่าไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้นะครับ ขนาดว่ารูปภาพของท่าน ไม่ทันท่านอยู่นะครับไม่ทันสังขารท่าน ก็ยังศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่รุ่นนี้นะครับองค์นี้นะครับเหรียญรูปหล่อ รูปหล่อรูป องค์นี้นะครับ ก็ ทันท่านปลุกเสกดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะครับ ส่วนเนื้อหามวลสารนะครับมีอะไรบ้างพิเศษก็คือสีที่เห็นนะครับก็จะเป็นสีออกเหมือนอิฐนะเหมือนลักษณะเหมือน ก็เหมือนดินเผานะครับประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะเก่ากึกเลยนะครับเพราะว่าอายุก็ประมาณ50 60 กว่าปีนะครับ60 กว่าปีซึ่งก็ไม่ได้ถึงร้อยอะไร ก็ยังไม่ถือว่าเป็นพระกุนะครับแต่ว่ามวลสาร ดินที่ ท่านนำมาผสมก็เป็นพระกุเก่าดังนั้น ก็จะเห็นร่องรอยของความเก่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมเนาะนะครับ ตามนี้เลยนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นเป็นเม็ดดำๆนะครับเม็ดดำๆขาวๆ เกิดทั่วไปตลอดองค์พระนะครับ ตรงไหนที่สัมผัสบ่อยๆก็จะมีคล้ายๆกับมีความมันวาวขึ้นมานะครับ ส่วนตรงไหนที่ไม่โดนเร็วก็มีความนวลนะครับนวล นะครับ แต่เราก็จะเห็นร่องรอยของความเก่านะครับ ร่องรอยของความเก่าอยู่นะครับ ดินก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าพระเก่านะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็คือจะมีดินนะครับ เม็ดหินเม็ดกรวดก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็น เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่จงใจนะ มันจะเป็นธรรมชาตินะครับ ขึ้นมานะครับ โดยทั่วๆ ไปก็จะประมาณนี้ที่เห็น อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ย ผมอธิษฐานกับหลวงปู่ท่านนะครับ ขอให้ได้พระของหลวงปู่องค์ใหม่นะครับ อยากได้พิมพ์แหวกม่านอกใหญ่นะครับ เชื่อไหมครับ ผมอธิษฐานแล้วไม่เกิน 5 วันนะครับ 5 วัน ผมก็ได้สมเด็จแหวกม่านมาจริงๆ นะครับ ดังนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะครับ เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อกวยชักนำให้ผมได้พระองค์นั้นในราคาที่ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ เห็นไหมครับความเก่านะครับผม โอเคครับ แนะนำกันก็ประมาณนี้เนาะนะครับผม ส่วนท่านไหนที่มีแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วย ส่วนท่านไหนที่ไม่มีนะครับ ก็ขอให้ท่านพยายามนะครับ ลองขอบารมีกับหลวงปู่ดูนะครับผม แต่ท่านไหนสนใจอยากได้พระบูชาไปแขวนคอองค์นี้นะครับ ก็พอแบ่งปันกันได้นะครับ ติดต่อกันได้นะครับผม ผมยินดีที่จะแบ่งปัน เพราะว่าผมก็มีพระของหลวงพ่อกวยจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปมากนะครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ